เปลี่ยนอีกแล้ว คนที่อยู่ในไทยทุกคนจะเข้าภูเก็ตจะต้องฉีดวัคซีนแล้วเท่านั้นและต้องตรวจโควิดไม่เกิน 72 ชั่วโมง ก็เปลี่ยนอีก จากเดิม ตรวจโควิด ภายใน 7 วัน ตอนนี้ ย่นลงมาเหลือ 72 ชั่วโมง แล้วก็วัคซีนก็คือ ซีโน แวค2เข็มหรือแอสตราเซเนกา1เข็ม หรือถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็1เข็มเหมือนกัน ยกเว้นพวกซีโนทั้งหลาย ก็ ตรงนี้เขาบอกว่าประชาชนทุกคนนะที่เข้ามาในจังหวัดภูเก็ตรวมทั้งคนภูเก็ตด้วย แล้วก็รวมทั้งคนต่างชาติที่อยู่ในไทย ย้ำว่าอันนี้สำหรับคนที่อยู่ในไทยแล้วไม่ใช่คนที่มาจากต่างประเทศนะครับอาจจะต้องแสดงหลักฐานคือได้รับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 แบบ RT-PCR หรือ Antigen Test ไม่เกิน 72 ชั่วโมง ต้องได้รับวัคซีนโควิด -19 ตามที่จังหวัดกำหนดคือซีโนแวคซีโนฟาร์มอันนี้ เอา 2 เข็ม แต่ถ้าเป็นแอสตราเซเนกาไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันเอาแค่ 1 เข็ม อย่างน้อย 14 วันล่วงหน้าก่อนจะเข้าภูเก็ต เด็กอายุต่ำกว่า 6 ปีที่มากับผู้ปกครองได้รับการยกเว้นไม่ต้องตรวจ แต่ถ้าเกิดอายุมากกว่า 6 ปีก็ต้องตรวจโควิดก่อนเข้า เช่นเดียวกัน แล้วก็ต้องมาพร้อมกับผู้ปกครองที่ฉีดวัคซีนแล้ว เริ่มตั้งแต่ 25 กรกฎาคมเป็นต้นไปถึง 2 สิงหา ก็เดาว่าคงจะต่อไปเรื่อยๆ ถ้าตราบใดที่สถานการณ์ในประเทศโควิดยังพุ่งอยู่ หลัง 2 สิงหาก็คงจะต่อไปอีก ครับ ก็คือ ภูเก็ตเองก็เริ่มจะเหมือน ประเทศมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ก็คือประเทศเราก่อนหน้านี้ก็อย่างนี้แหละ เข้มงวดเข้มงวดมากขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า <laughs> ต่อไปภูเก็ตจะเป็นยังไง ตอนนี้ยังให้ antigen test ได้ ต่อไปจะเอา PCR อย่างเดียวไหม หรืออะไรอย่างนี้นะครับก็สรุปว่าต้องฉีดวัคซีนซีโน2เข็มหรือแอสตรา1เข็ม แล้วก็ตรวจโควิด แบบ PCR หรือแอนติเจนไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนเข้าภูเก็ต แถมตอนนี้เหลือแค่น่าจะแค่ทางบกอย่างเดียวด้วยมั้ง ทางเครื่องบินไม่มีเที่ยวบินในประเทศ มีแต่ว่าเที่ยวบินจากต่างประเทศบินเข้าบินออกเฉยๆนะครับ